สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TopRank ค่ะ จากกรณีที่มีการส่งต่อข่าวเตือนภัยนะคะ กรณีการเตือนวงแหวนแห่งไฟที่จะกลับมาไทยให้เฝ้าระวังสึนามิแล้วก็ภัยใหญ่ โดยมีการระบุนะคะว่าวงแหวนแห่งไฟจะกลับมาทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฝ้าระวังสึนามิและภัยใหญ่ ไทยอยู่ในตำแหน่งบนหัวมังกร อินโดนีเซียขยับ ไทยจะกระทบทันที ทางกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้ตรวจสอบข้อมูลและชี้แจงค่ะ ว่าข้อมูลดังกล่าวนั้นเป็นข่าวปลอม เนื่องจากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแผ่นดินไหวนั้น เกิดขึ้นบริเวณวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งประเทศไทยไม่ได้ตั้งอยู่ในบริเวณดังกล่าวโดยสึนามินั้นสามารถเกิดได้จากแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด แต่ว่าไม่สามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้ ทำได้เพียงแจ้งเตือน เวลาคลื่นสึนามิจะเคลื่อนมาถึงภายหลังจะเกิดแผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิดแล้วเท่านั้น โดยปัจจุบัน ณ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการตรวจสอบยังไม่พบการแจ้งเตือนสึนามิจากแผ่นดินไหว และภูเขาไฟจากหน่วยงานภายในประเทศ และหน่วยงานต่างประเทศแต่อย่างใดค่ะ ดังนั้นขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและขอความร่วมมือไม่ส่ง หรือว่าแชร์ข้อมูลดังกล่าวต่อในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อมิให้เกิดความสับสนและตื่นตระหนก หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรสายด่วนที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ค่ะ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์ภัยพิบัติรอบโลกจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปอย่าลืมมาติดตามชมได้ที่ช่อง TopRank นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและเข้ามารับชมสวัสดีค่ะ